Easy Farm บริการเติม Robux rate โคตรดี เติมโคตรไว เติมผ่านระบบ ไอ ดี Password ด้วยนะ มีขาย ไอ ดี ไก่ตันจากเกม Blox Fruits มีให้เลือกหลายแบบเลยล่ะ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการรับเติม Gift Game Pass และก็รับฟาร์มแบบต่างๆอีกด้วยนะครับ โดยถ้าน้องๆสนใจก็อย่าลืมลงมาดูที่รายละเอียดใต้ description เลยนะครับ และก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง เจ็ด โอ ซา Channel ด้วยล่ะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับผมสำหรับ Spooky Island นั่นเองนะครับหรือว่าเกม Anime Champion Simulator นั่นเองเนาะก็เป็นอัปเดตฮาโลวีนเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่าในอัปเดตนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง และสิ่งที่ควรจะต้องหาแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง quest ทำยังไงนะครับผมจะบอกทั้งหมดทั้งมวลเลยแล้วกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีๆเลยครับก็คือใครที่ได้ติดตามช่องผมอยู่ตลอดเวลานะครับคุณก็จะได้พวกโค้ดที่เป็น bug อะไรนู่นนี่ไปนั่นเองนะใครที่ติดตาม live stream ผมก็แน่นอนก็จะได้กันอย่างล้นหลามนะครับเราจะได้มาหา bug ของเกมกันถามว่า bug ของเกมเนี่ยข้อดีและข้อเสียมันคืออะไรข้อเสียก็คืออาจจะเออเรียกว่าเออเป็นข้อเสียแหละอาจจะไม่โดนแบนหรืออาจจะโดนแบนก็ได้แต่คือเอาจริงๆผมมองว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของ dev นั่นเองครับการที่เขาปล่อยโค้ดออกมาแล้วเขายังไม่ได้ปล่อยออกมาเต็มที่อ่ะซึ่งใครที่เขา search หาโค้ดเจอเขาก็จะได้ใส่ในช่วงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยและแน่นอนครับคุณเห็นตรงนี้ผมไม่ได้ซื้อแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าโค้ดที่ใส่นั่นคือมุมล่างซ้ายที่คุณเห็นเลยครับก็คือโค้ด Happy Halloween ครับแต่ยังก่อนครับโค้ดนี้หมดอายุไปแล้วแต่คือหมดในการที่แบบคุณสามารถใส่ได้รัวๆนั่นเองนะครับอย่าลืมครับใครที่ชอบอะไรแบบนี้เข้ามารู้อะไรก่อนนะครับและหลายๆคนที่เขารู้กันเนี่ยเขาก็จะมาบอกครับซึ่งแน่นอนช่องผมเป็นยูทูบเบอร์ช่องที่ดีนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ใครที่พลาดไปก็เสียใจด้วยแต่ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับแต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะไม่ต้องไปทำตามหรอกครับมาเราดูกันครับอัปเดตที่สี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งคลิปต่างๆนะครับหรือว่ารูปต่างๆเนี่ยผมจะตัดมาจากใน live stream ที่ผมได้ live stream ไปนั่นเองนะเพราะว่าเคส quest หลายๆอย่างเนี่ยเราทำจบไปแล้วแต่จะมี quest อยู่ quest หนึ่งเนาะก็จะเป็น quest complete raid นั่นเองนะก็คือลง raid นั่นเองเนาะเออมาตามนั้นเลยนะฮะแล้วพูดก่อนเลยครับคือเข้ามาแล้วเนี่ยตัวอีเวนต์เนี่ยหลายๆคนจะงงว่าเอ้า candy หาจากไหนครับพี่นะครับแน่นอน candy นะครับมันจะสามารถหาได้จากหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น quest นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพอเรารับ quest จากตัวลุกตรงนี้นะครับจากเรื่อง Death Note นั่นเองนะครับมันจะให้ quest มาก็คือตามหา O'Lantern นั่นเองครับหรือว่าตามหาหัวฟักทองนะครับทั้งห้าหัวนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ เอ้ยนี่ไง อยู่ตรงนี้เลย เออ นี่ไง ได้แล้ว ครบแล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ประมาณนี้ นะครับ ทำเสร็จได้มา ร้อยเค ทำเพื่อเสร็จได้มา ร้อยเค ปึ๊บ รับปั๊บ อู้ รวมทั้งหมดกับของที่ได้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะเนี่ย อย่างเยอะนะฮะ สุ่มก็มาสุ่มตรงนี้นะฮะ
Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก มีการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Blox Fruits Pet Simulator X และ map ต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะมีบริการขาย ไอ ดี ไก่ตัน และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ตัวเพจตอบไว เติมไว ปลอดภัยแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆทุกคนสนใจนะครับ ก็อย่าลืมลงไปดูที่ใต้ description นะครับผมรายละเอียดต่างๆ อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองครับ
สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ
แล้วก็ raid ที่เพิ่มเข้าใหม่เนี่ยแน่นอนครับ เป็น raid Ant นั่นเองครับ แล้วก็ candy สามารถหาได้จาก raid Ant นั่นเองครับ แต่ผมไม่รู้นะว่า raid อื่นได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาปั้นตัวละครก็จะปั้นแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ลงด่าน Ant จะดีที่สุด เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรอะเนาะ ตามนั้นนะครับ ก็ลงเลยนั่นเองนะในอัปเดตต่างๆเนี่ยคือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามามากครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราซื้ออะไรพวกนี้คือจะถามว่าเฮ้ยพี่ครับ กดตรงนี้กับกดในร้านค้าเนี่ยใน Pumpkin Orb เนี่ยนะครับมันใช้ต่างกันไหมเอาจริงๆมันเท่ากันเลยนะครับโดยการกด Pumpkin Orb เนี่ยนะครับมันจะมีของตามนี้เลยเนาะก็ให้ดูรูปตรงนี้ครับมันจะมีหมวกอยู่นั่นเองครับหมวกก็คือ skin นั่นเองนะครับผมและนะครับตัวละครก็คือตัวละครงงไหมซึ่งผมค่อนข้างเกลือเลยนะเออผมได้ skin อยู่มาแค่นิดเดียวแล้วก็จะมีเก้าหางนะครับเรียกว่าเป็นตัวนารูโตะละกันนารูโตะร่างสี่หางซึ่งค่อนข้างเท่นะครับผมก็เดี๋ยวตัวละครเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูนั่นเองครับ เป็นยังไงเก้าหางโคตรเท่เลยนะครับเป็นตัวละคร cosmic นะครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีคำถามอย่างมากมายเลยว่าแล้วอีเวนต์หมดตอนไหนครับซึ่งแน่นอนอันนี้คือเกม Roblox นะครับเราไม่มีทางรู้ได้ว่าเขาจะอีเวนต์หมดตอนไหนแต่สิ่งที่เดาได้ทุกๆเกม นะครับผมอีเวนท์ที่เข้ามาเนี่ยอย่างต่ำๆมาคือ หนึ่ง เดือนแต่ Roblox เนี่ยนะครับต่ำสุดที่ผมเคยเจอมาจะประมาณ สิบสี่ วัน หนึ่ง เดือน เดือนครึ่งและ สอง เดือนนั่นเองครับเอาว่าตอนนี้ใครเล่นอะไรยังไงก็เล่นให้เต็มที่แล้วกันนั่นเองนะครับเรารู้แล้วเนาะว่า candy หาจากไหนได้บ้างและอีกจุดหนึ่งครับการที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเขามีบอกอยู่จุดหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับก็นี่นะฮะทุกๆ สอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ raid นะครับหรือว่าเป็นไม่เชิง raid หรอกคือเอาเป็นว่ามันจะเป็นแบบใหม่อ่ะเออเข้ามาให้เราเนี่ยได้เล่นทั้งหมด สามสิบ นาทีในด่านนั้นก็คือลงไปตีมอนธรรมดาเลยนะครับแบบแบบ auto ตีอะไรเงี้ยเออคุณก็จะ drop candy ในด่านนั้นได้อย่างมากมายนะครับซึ่งทีม drop นะครับเหมือนจะไม่มีผลนะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีผลเลยนะครับเหมือนจะไม่มีผลนะครับเพราะว่าในการอัปเดตเนี่ยเขาก็จะค่อยๆแก้ไข bug ต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะแต่สิ่งที่เห็นผลเลยก็คือน้ำยา drop นั่นเองนะครับไม่ใช่อันนี้อ่าอันนี้ฮะเป็นรูปกล่องเนาะน้ำยา drop เนี่ยเห็นว่าจะมีผลอยู่เช่นกันนะครับหมายความว่าตอนนี้ทีม drop เนี่ยสอง สามอัปเดตมาแล้วเหมือนจะไม่มีประโยชน์เลยนะแต่ก็ทำทิ้งเอาไว้ก็ได้แต่ตอนเนี้ยแนะนำว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ทีม damage ล้วนๆไปเลยหรือว่าเวลาลงไปหาพวก candy เนี่ยนะครับคือมันก็มีคนใช้ทีม drop แล้วผมก็ลองถามใน live stream ดูนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยทีม drop มันได้ผลนะซื้อเอาเป็นว่าอันนี้แล้วแต่คนมองแล้วกันว่าบางคนก็มองว่าเห็นผลบางคนก็มองว่าไม่เห็นผลสำหรับผมผมไม่รู้แต่ว่าผมจะใช้เป็นทีม damage ที่ดีที่สุดในการตีเพราะมันเก็บบอลได้ไวกว่าในการที่เก็บบอลได้ไวกว่ามอนมัน spawn ขึ้นมาต่อให้มันได้น้อยแต่มันได้มากนะครับการเก็บมอนแต่ละรอบการเก็บมอนในด่านเนี่ยสามสิบนาทีสมมติผมเก็บได้ล้านตัวน้องเก็บได้แค่พันตัวน้องคิดว่าล้านตัวกับพันตัวไอการที่คูณ candy ตรงนั้นอ่ะคูณเข้าไปน้องว่าไหนคุ้มกว่ากันแต่สำหรับผมนะผมมองว่าจัดทีม damage ไปคุ้มกว่าอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับตามนั้นเลยเนาะซึ่งก็สามารถจัดทีมได้ทั้ง damage ล้วนหรือคุณจะใส่ damage แบบสักหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะฮะแล้วก็เอาไปใส่เป็น drop สักสามตัวสี่ตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับตามนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนาะนี่ก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้แหละก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวตรงนั้นแหละเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยผมไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะเออนะครับจาก Anime เรื่องอะไรที่ผมไม่ทราบจริงๆเนาะก็จะเป็นตัวละครอย่างนารูโตะสี่หางนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นไอเซนนะตามนี้เลยครับซึ่งกิจกรรมนี้มีแค่นี้จริงๆนะครับผมไม่มีอะไรแล้วและสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมแต่มีอะไรบ้างครับแน่นอนครับคือมีการ buff ขึ้นมานั่นเองฮะคือจะเป็น buff ของเจ้าตัวพวกลุกพวกอะไรเงี้ยเอาง่ายๆคือพวกเอ่อพวก skin ละกันหรือว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวสเกลเรียกว่าเป็นตัวสเกลละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Black Hole Orb ตรงนี้นะครับพวกตัวโกคูตัวมีฮอคหรือตัวดีโออย่างเงี้ยมีการปรับสเกลให้เก่งมากขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าเก่งกว่าเดิมละกันเนาะอ่ะอย่างเช่นครับผมจะพูดอย่างนี้ละกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครอ่ะผมให้ย้อนกลับไปดูตัวเก่าๆแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Slime Pop Star นะครับหรือว่า Snake Eye ไม่ใช่ Snake Eye ดิพวก Snake Guy นะครับหรือว่าตัวละคร Black Hole Orb เนี่ยแหละประมาณนี้พวกเนี้ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันจะมีความสามารถแค่ดึง damage นะครับหรือเป็น scale damage จากตัวหลักของเราอย่างเช่นตัวเราเนี่ย damage สูงที่สุดคือ ร้อย เอ็ม เลยนั่นเองนะครับมันจะดึงตัวนั้นมาจากตัวละครที่เราใส่ไว้ในทีมอยู่แล้วอ่ะเออก็คือเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อย เอ็ม ก็คือคูณเข้าไปอีกตามนั้นนะผมแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอันเก่าที่ยังไม่ได้ปรับเนี่ยมันจะดึง เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเออจากนะไม่ใช่ของนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก็คืออย่างเช่นล้านหนึ่งมันก็ดึงมาแค่ เจ็ดแสน แค่นั้นนะครับแต่ตอนนี้คือเก่งขึ้นเลยเอาง่ายๆครับ ดี โอ เนี่ยดึงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอย่างเช่นคุณมีสัก ร้อย เอ็ม เนี่ยมันก็จะเพิ่มไปประมาณสองร้อยกว่าๆเพราะอย่าลืมครับไอ้ที่ว่าสองร้อยกว่าๆมันมีค่าคูณ damage ตรงนี้อยู่มันเลยคูณเพิ่มขึ้นไปอย่างมากนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนการอัปเดตคร่าวๆเนี่ยผมก็บอกแค่นี้แล้วกันมันคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งนะครับบอกแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองอันนี้คือการอัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะครับผมยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับตามนั้นโอเคป่ะเจอกันครับผมสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
The honor hymns for us. Who is the agonist? Who's the enemy to see? We are on the edge of spinning wheel. What is right and what is wrong? There who said?